ครับสวัสดีครับเจอกันใช่ไหมครับวันนี้ทำตัวเช็คซ่อมนะครับพัดลม แอ๊คครอสนะครับ มีปัญหา สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้นะ แอ๊คครอส รุ่นก็ โมเดล เอ ซี สี่สิบ เอช พี นะครับ เสียบไปก่อนเปิดไม่ติดแล้วมั้ง นานแล้วมั้ง เสียบปลั๊กเปิดนะครับ มีเสียงดัง เปิดไม่ติดมีดังแป๊บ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 นะพี่ มีเสียงแป๊บแป๊บนิดนึง spark ข้างในหรือเปล่า ยังไงขอรื้อ ถอดปลั๊ก ไฟ แล้วก็ เดี๋ยววัดโอห์มดูก่อนก็ได้นะครับ ดูซิหรือว่ามีโอห์มมอเตอร์อยู่ แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแป๊บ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 นึง ตั้งคูณสิบ แต่วัดตรงปลั๊กกัน คูณสิบเดี๋ยว zero ดูก่อนนะฮะ ศูนย์ตรงไหมนะฮะเนี่ย ตรงก็ไม่ต้องปรับ adjust นะครับ เปิดสวิตช์เบอร์หนึ่ง หนึ่งเป็น สองเบอร์สาม เอาไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวนี่ปลายมิเตอร์ชนกัน โอเค ไม่ขึ้นเดี๋ยวขอรื้อดูก่อน โอเคฝาครอบมาดูนะเอ๊ะแต่นี้มันเหมือนเคยเปลี่ยนมอเตอร์มาหรือเปล่านะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพียว พ่อแมว
ฝาอยู่ข้างบนนะปกติจะอยู่ตรงนี้นะ
ไปทางไทยอยู่
โอเค โอเคฝาหลังวัดโอห์มดูอีกทีนะครับ เหลืองขาว เหลืองขาวขึ้นนะครับ สี่ สี่ร้อยโอห์ม แล้วก็เหลือง เหลืองเทา เหลืองเทาไม่ขึ้น
อืม
ขาวเหลือง
อืม
ขาวเหลืองขึ้น
อะไร
แดง
เอาแมวตั้งใจ
แล้วก็มีส้มนะ ส้มในตัวนี้น่าจะเป็นแดงนะ
สวัสดีครับทุกคนไม่เห็นหน้าเจ้านายตนนะไม่เป็นไรนะ
อืม ไม่ขึ้น รันเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นรันนะครับ รัน speed หนึ่งสองสาม โอเค ไม่ได้ต้องรื้อตัวใบพัดละ ตัวนี้ต้องรื้อเฟือง สายออกนะครับ แล้วคีมจับเพื่อจะถอดใบพัดนะครับ จับตรงเกลียวนะใช้คีมจับตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนๆเอาใบพัดออก มันเคาะไม่ออกนะครับ แล้วก็เอามือหมุนนะ โอ้แทบไม่ไปเลย ตึงเลยนะครับ หนึบเลย โอเค แค่มาดูแล้วนะครับ โอ้ สภาพไหม้เลยครับ ยางรองบูทยางรองแกน ละลายนะครับ ร้อนเกิน เพราะว่า น่าจะไม่มีโทโมฟิลตัดมั้ง นี่ แกนบูทนะครับ เสีย มอเตอร์เสีย เสียเยอะนะครับ อาการนี้ยังไงต้องแจ้งราคาลูกค้าก่อน โอ้ เสีย หลายอย่างเลย นะครับ ถ้าอย่างนี้ แกนบูท ก็เพิ่มเทอร์โมฟิลด้วย ต้องพันมอเตอร์ใหม่นะฮะ ยังไงต้องแจ้งราคาลูกค้าก่อน เช็คคร่าวๆ เสียจริงครับ ว่าแล้วเสียงแป๊บแป๊บ ค่าปลาค่าเท่าไหร่ไม่รู้รุ่นนี้ อ๋อ หนึ่งจุดห้าไมโครนะครับรุ่นนี้ หนึ่งจุดห้าไมโคร สามร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับ เท่าที่เห็น ไปส่องถึงจะเห็นนะ โอเค คร่าวๆครับ พอรู้ว่าเช็คว่าอะไรเสีย อย่างน้อยก็รู้ว่าเสียแน่นอน ไม่นะครับ ไม่ มอเตอร์ไม่เสียหลายอย่าง โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับนี่
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ
เออ
ส่งไปให้เพื่อนที่กำลังซ่อมนะครับ บ๊ายบายงับ
อ่า ขอบคุณครับ